เอ้านั่งดอยมาดีอยู่นี่บ่ฮะสบายดีเอ้าสบายดีก็บอกว่าอย่าเผาก่อนบัดนี้เฮงนักไปมื้อหน้า
สวัสดี เอฟ ซี
เอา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 เอ้ยยืเอ้ยยื
ไอ้เกิงน้อยไอ้เกิง
มักหยอกได้บุญมีนี่เห็นนี่เอ้ยอารมณ์ดีได้นี่พอมันอ่าเมื่อนั้นบางที่ตั้งเจอเหี่ยวแล้วเจ้าบ่เปลี่ยน เจ้าบ่เปลี่ยนส่งให้ลูกแล้วลูกงุนงิดมันคันคายกับโตมันทำเหี่ยวปุ๊บแล้วเปลี่ยนให้ปั๊บโลด
เนอะ
อันนี้ปล่อยจนส่งแห้งคาก้นลูกโย่มันไห้มันงอแงเด็กน้อยเนาะบุญมีแม่นบ่แม่นบ่จับมือหน่อยจับมือหน่อยชิบูชิวิชิบูชิวิโอ้โหเป็นยังไงนี่ฮะเว่าภาษาเดียวอยู่ฮะเว่าภาษาเดียวอยู่ฮะเจ้าให้แล้วบ่
บ่
เจ้าถามเอื้อยเจ้าอยู่บ่เมื่อวาน
คอยถามอยู่
ถามแล้วว่าในไหนเอื้อยเจ้าว่าในไหนเอา
บ่ได้ว่า
กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเนาะเมื่อสมองสุวรรณว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะแม่แม่ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะทางฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องกันเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์พี่น้องเลยทุกๆคลิปพี่น้องเนาะวันนี้กลับขึ้นมาอยู่ทางบ้านทางเรือนของนางลอยอีกคือเก่าพี่น้องเนาะบรรยากาศลมหนาวพัดอู้อู้พี่น้องเลยเนาะลมหนาวมาเลนตุ้มคือกระสุมงุมหัวลมหนาวมาพอๆคือกระท้อนงุมหัวคือเพิ่นว่าดีแดพี่น้องเลยเนาะเออพี่น้องเลยเข้ามาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่ามาเบิ่งมาชมคือเก่าพี่น้องเนาะ <coughs> อยู่ทางพี่แต่ก็ทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์พี่น้องก็ขอขอบมุกขอบใจหลายเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยู่ทางไหนก็แล้วแต่เนาะเพียงเนาะเพราะว่าบางคอมเมนต์มันก็เพิ่นก็บ่ได้มีชื่อนะพี่น้องเนาะในอันอ่าอันนั้นของเพิ่นพี่น้องบางคอมเมนต์มันก็สิมีชื่อขึ้นมาเฮาก็จื้อได้เนาะว่าไผๆเป็นคนคอมเมนต์กันเข้ามาแน่พี่น้องเนาะแต่บางคอมเมนต์มันก็เพิ่นบ่มีอันอันนั้นบ่คือแนวใดอีเมลมายังของเพิ่นบ่ได้ใส่ชื่อหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องมันบ่ขึ้นชื่อเฮาก็อ่าอาจสิฮู้แน่อาจสิจื้อแน่หรืออาจสิบ่จื้อแน่พี่น้องเนาะแต่ว่าอ่าหลักๆแล้วผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์เรื่อยเฮาก็จื้อพี่น้องเนาะจังไดก็มาเบิ่งมาชมนำกันอยู่ทางบ้านทางเรือนของนางดอยเป็นแนวใดคือเงียบเหงาแท้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันก่อนเนาะอ่าบรรยากาศเงียบเหงาอ่าหลังจากบ่ได้มาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สาดก็เอามาปูให้มานอนอยู่รุมบาดนี้พี่น้องเลยเฮงนักหน้าไปมื้อแต่ละมื้อบาดนี้นางดอยเนาะดอยเอ้ยดอยพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าเพิ่นเอามาปูนั่งอยู่เตียงเนี่ยมันปลิวตกลงบ่คือว่าแนวใดเนาะ คือว่าเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่า พรวิไล มา เล่นน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสาวพรวิไล คำสิว่าว่าเอื้อยก็ เพิ่นว่าเพิ่นอายุน้อยกว่าเฮาเนาะ เฮาก็บ่ฮู้แต่สำหรับเฮาเบิ่งแล้วว่าเพิ่นนี่ อายุหลายกว่า คือว่าเรามีลูกหลายเลย มันคืออันนั้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ จังได้ก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย คือเงียบเหงาแท้มื้อนี้ ไปทางไหนเบิดพาคุบลูกคุบเต้าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเบิดได้บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเด้อ หรือว่าแนวไรพี่น้องเอ้ย บ่มีไผเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ รถถอกรถถีบเอาขึ้นไว้เทิงเฮือน บ่มีไผเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลอยไปใช้อันนี้พี่น้องเอ้ย แล้วไปเกี่ยวข้าวแล้วบ่จอย บ่มีไผ เออ อยู่พุ่นบ่ ไปที่อยู่พุ่นมาจักเฮือนสร้างพุ่นมาจัก เฮามาโหลดแบบบ่อยากมาหากันด้วยบ่น่ะ ฮะ ไปเบิ่งก่อน คือว่า เรามีเวียกเฮ็ดอยู่หั่นบ่ <coughs> เออ เอ้านั่งดอย มาดีอยู่นี่บ่ ฮะ สบายดี
สภาพก็
เอ้าสบายดีก็บอกว่าอย่าเผาก่อนบัดนี้เฮงนักไปมื้อน่ะ
สวัสดี เอฟ ซี
โอ้
ร้อย
เออสบายดีไปลงก่อน
ไปบาลุง
โอ้เตะ
อ้าวเสร็จ
เอาพี่น้อง ไปไปนั่งอยู่ผู้ไปนั่งอยู่ห่มผู้ไปเอาไปจักอยู่ห่มผู้ไป เออคิดว่าไปไทยนะ เฮ็ดเงียบเงียบเนาะ มาดิอยู่เพื่อนสร้างพี่ คิดว่า ไปทางใดพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่อยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นไป จักตอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปจักตอกอยู่เฮือนสร้าง ตอกมัดเข้าหั่นแหละเนาะเฮือน จักซอยลูกสร้าง เดี๋ยวให้เพิ่นไปนุ่งเสื้อผ้าให้น้อง บุญมีแน่จังเพิ่นจังสิมานั่งโอลมนำ ทีมงานเฮาเนาะเพียงเนาะ ว่าในไรพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมก็ลมมาดีได้พี่น้อง ลมมาดีลมอู่อู้ก็เริ่มหนาวแล้วจักหน่อยก็สิหาอัน วัสลีนติดธงเลยนี่ซบเริ่มแตกเลยนี่สองมือนึงกะ สองมือนี่ก็ซบเริ่มแตกแล้วพี่น้องเนาะ เราต้องหาวัสลีนมาใส่ อ่า มา กันไว้ในธงพี่น้องเนาะ เพื่อว่าจะ นั่นแหละพี่น้องเลยเดี๋ยวไปทางเฮือนเราพุ่นเนี่ยมันง่ายพี่น้องลงมานี่ขี้ข้านรักษาลูกเราได้นี่ เจ้าหน้าลูกเราอันสีอันตกเฮือนเนาะ อันตกเตียงว่าง่ายๆซะไปอยู่ทางเฮือนเราน่ะแค่นี้ ขังไว้นั่งตามทางนั่งตันบันไดไว้แล้วก็ เรียบร้อยนะพี่น้อง มาอยู่ทางนี้ก็ คือว่าเนี่ย โอ้ เสียงทิววอนวอนพุ่นได้นางลอยบ่ได้ธรรมดาได้ เออเด้อพี่น้องเนาะ ในกระเบื้องชมนำกัน เสียงทิววอนวอนทั้งนั้นทั้งต่อไม้นะเริ่มคุมไพ่ใช้ได้หรอเนาะ สงสัยสิจูดอัน ต่อไม้ต่ออย่างปีหน้ายันเฮ็ดหน้าอยู่ปีหน้านี่เนาะ อืมเสียงทิวบอนบอนพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันอ้าวสบายดีบุญมีสบายดี สบายดี
เอฟ ซี
โดยอาเกยอาเกยอาเกย อาเกยเอ้ย เอ้ยเจ้าบ่นาวบ่ฮะ นับไปพุ่นนี่ แล้วนางน้อย คอยคิดว่าไปทางไหน มาส่องเบิ่งว่าบ่เห็นหยัง คิด บ่ไปทางไหนคือบ่เห็นปิดประตูเฮือนว่ะ อ๋อถิวบอนๆแทบมีความสุขแท้เหมือนนี่เป็นแนวใดคือมีความสุขแท้คือถิวบอนๆแท้ ฮะ คือมีความสุขถิวบอนๆแท้ น้องชายไอ้เกิ่งได้กบใหญ่มาให้กินมาจากนี่ ฮะ เอา ไม่ เมียงทมไล่ไปทุกที่มันนี่ เอาแล้วบาทนี่ นั่งดอยนี่ ทมน้ำลายไปทุกที่ ไอ้เกิ่งไปทางไหนมือนี่
ไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเข่าคือเก่า
แม่น
ไปคู่มือบ่
ไปขมือและตังใดกิน
วะ ไปคู่มือยังได้กิน
เออ
แม่นบ่
ไปเจียวซอยเนาะ เจียวข้าวอะไรเข้าไป
อืม ได้สวยคำสองเส้นสามเส้นมัน
ทำเส้นก็ใส่นะ
โอ้
<laughs>
เมื่อวานนี่คือว่าเห็นเอื้อยมาเด่นน้ำบ่เมื่อวานนี่
แม่น
ไพ่เอามา
ย่างเอา
ย่างเอา
โดย
บ่ได้มาบ่ลาวบ่
บ่
บัดเมื่อได้ใช่
เหมือย่างเอาหมด
เอาย่างมาย่างเมื่อคือสิมาฮอดเด้อไก่
<laughs>
แม่นอะไรบ่เดี๋ยวนี้
ย่างไปย่างมือแล้วเฮ้ยไผสิไปส่ง
ย่างไปย่างมา
แม่น
เออบ่ได้แม่นว่ามาเด่นบ่ได้แม่นว่าลาวมาบ่
บ่
ตั้งมานี่ย่างมานี่
โดย
โหดแท้เอื้อยเจ้านี่ มากับไผน่ะ
มากับลูกอะไร
สองคนบ่
แม่น
มาเอาหยัง
หาไปหากินกบมันว่า
ไปหากินกบ
โดย
เอาแล้ว
สบายดี
สบายดีป่ะจอย
เอาไปหากินกบในไรอ่ะนะ มีกบบ่เฮือนเจ้าน่ะ
<laughs> มีกบ
บ้านนี้ ได้บ่
ผู้คอยขายเมื่อวานนี่ก็ได้ เมื่อเช้านี่ก็ขาย
ขาย
แม่น
เอาแล้วป่านนั้นว่าว่าอยากกัน ให้คอยซื้อยานวดมาเปลี่ยนเฮ้ยคอยบ่ให้ซื้อมาอยู่มื้อนี้ บ่ให้
อ้าวคอยว่าว่าว่าเวียงบ่ได้มาคอยก็ขายหมด
บ่
คอยบ่ฮู้เจ้ามา
เจ้าว่าว่า
ตอนแลง ไปเยืองอีกตอนแลง
จนเท่าเยื่องกบไล่พุ่นได้ข่อยยังสิให้
ไล่อีก ข่อยสากแล้วจะโคมเพิ่นเด้อสากเด้อ
อื ม เพราะว่าจะขายเด้อว่าคำคอยสิซื้อคำขายนะ
ข้อยบ่รู้จักไป เจ้ามาข้อยบ่ฮู้นั่นเจ้าบ่ได้บอกข้อยอันนั้นแล้ว
เอา บ่บอกกับค้างไว้ก่อนแล้วจากมือไล่มาละขายแล้วเนาะมาจอยเนาะ
เฮ้ยมันตายเลย กบมีตัวโตใหญ่ๆ
อืมเจ้า
เจ้าบ่ได้กินบ่
บ่ข้อยบ่ได้อยาก
บ่อยาก คือบอกไว้ให้เอื้อยใช่
ข้อยอยากกินปลาข้อย
เอาปลาก็ต้องเปลี่ยนเอากบไปเปลี่ยนเอา
นะ
ขังไว้ บ่ต้องหักขามันบอกผัวเจ้าขังไว้คู่ดำนี่มันบ่เต้นออกหรอก
<laughs>
ขังไว้อัน นั่นก็ได้บ่หักขามันบ่ตายกบนะ
น่าล่ะอยากได้ช่อยๆบ่
คะแนนยาวน้ำใส่
อยากได้ช่อยๆอ่ะเก็บเอา
จักโมงเอื้อยจะเมื่อน่ะเมื่อมื้อนี้บ่คือเมื่อวานนี้
วานนี้
เดี๋ยวว่านอนอยู่พี่เลยบ่แม่นบ่
บ่ได้นอนนะ
อืม
เจ้าคือบ่ให้เรานอนนำไหน
บ่อยากนอน
ใครบ่อยากนอน
เอื้อยข้อยแล้ว
จะบอกเราอยู่บ่
เออข้อยบอกแล้วมันว่าอู้ยไผสิอยู่เฮือนข้อยเขาอยู่หั่น
ฮะ
ข้าวสารยังลักเอาข้าวสาร
อ๋อยังคนรักเอาข้าวสารเรา
ยันหลักเอา
โดย
อืมแล้วว่ามาหาขอกินกบแล้วไล่ให้เราอยู่บ่วาน
ได้เครียดให้ให้เครียดแม่น
ได้เครียด กบไล่จากโตกบ
กบสองโต
กบสองโต
แม่นขายหมด
ขายไปเลยเครียดนะบ่ได้
<laughs> เครียดนี้ได้เอาไว้ให้เอื้อย
เอ่อมื้อนี้ยังเดืออยู่บ่เครียดมื้อ
อุ้ยผู้คอยขายหมดแล้ว
ขายไปเลย
หมดเลย
เอาแล้วเป็นตายบ่อยากเอายังให้แท้ได้ยังก็มีแต่ขายแนวกินก็ยังขาย
แล้วเจ้าของเราบ่ได้กินดิ
แม่น
เจ้าของบ่ได้กิน
เป็นยัง
พอได้เงินหน้าคนตายอยู่บ้านพุ่น
ว่าไหนอีก
บ้านคอยหั่นแหละ บ้านกลางหั่น
อืม
พอได้เงิน
แม่นมีเงินทำเก็บนี่ถ้าสิชื่อปิงนัวก็บ่มีคอยประรับเอาปิงนัวในมื้อเช้านี่นี่ ปิงนัว
ไปเซ็นเป็นนัวไว้
แม่น
เป็นหลับเอา
ก็ขายเงินขายกบมันได้ไปจ่าย
<laughs>
เอ้าสิหัวยัง
กบเล กบเลเกียร์คันไผแน่คนตาย
เสียกันไหน
เสียกันไพ่แน่เท่าได้เสียกันไพ่นะ
ดู หมอบุญแน่
ฮะ
บ่รู้จักคอย
หมูจัก
ผัวคอยกำเงินคอยบ่ได้กำเงิน
เออผัวเจ้าเป็นคนกำเงินนะเนาะ
แม่
เจ้าบริกรรมเนาะ
บ่คอยบ่ได้กำ
เออ
เลยบ่จ้างหยังเลย
<laughs>
ผัวคอยคำค่าดิ มันไปหา
เออเราไปหาแม่นเราขายเรามีสิทธิ์ขาย
แม่
เจ้ามีสิทธิ์กินอย่างเดียว
โดย
<laughs> หาให้กินได้กินเนาะ
กิน
คำว่าหาได้บ่กิน
บ่กิน
อืมสุดยอดปั๊บหมักซิบเลยแบบนี้ นางดอยนี่
บุญมีบุญมี
ธรรมดา
เฮ็ดหยังอยู่นี่ฮะ
คิดว่านางลอยนอนกลนกอดๆนี่เขายอง
ใช่
กินนี่แล้ว
เป็นยังไงโจรมันได้มาคอบ้านเมื่อคืน
ไป
โจร
บ่เห็น บ่เห็น
ผัวไม่ได้ไปยามบ่
บ่บ่ได้ไป
เลยเราไม่ได้ไปยามเลยไปก้านกบ
โดย
อืม
เป็นการกบการเขียนให้น้องลอยแล้วบัดนี้ น้องลอยบ่ได้กิน
คือว่า ไอ้มันเก่งนี่มันธรรมดาเนาะ
คอยแกงเอาแน่คอย
แกงหยัง
ป้า คอยปิ้งให้ ปิ้งเอาแน่
เอาเอาบุญมีเอาเอา เอา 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 เอาเอา เอาอยู่เอาอยู่
ไอ้เกิงน้อย ไอ้เกิง
มักหยอกได้บุญมีนี่เห็นนี่เอ้ย อารมณ์ดีได้นี่ พอมันอ่าเมื่อนั้นบางที่ตั้งเจอเหี่ยวแล้วเจ้าบ่เปลี่ยน
เป็นยังไง
เจ้าบ่เปลี่ยนส่งให้ลูกแล้วลูกงุนงิดมันคันคายกับโตมันทำเหี่ยวปุ๊บแล้วเปลี่ยนให้ปั๊บโลด
โดย
อันนี้ปล่อยจนส่งแห้งคาก้นลูก โย่มันไห้มันงอแงเด็กน้อยเนาะบุญมีแม่นบ่ แม่นบ่ จับมือหน่อย จับมือหน่อย ชิบูชิวิชิบูชิวิ โอ้โหเป็นยังไงนี่ ฮะ เว่าภาษาเดี๋ยวอยู่ฮะ เว่าภาษาเดี๋ยวอยู่ฮะ เว่าภาษาเพิ่นนี่คือว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่านั่งดอย เป็นลูกครึ่งเขมรบ่วะ
ไป
เจ้าน่ะ แม่นบ่
บ่แล้ว
เนี่ยว่าเป็นลูกครึ่งเขมรบ่คือเว้าคือบ่เข้าใจภาษาวะ
อากู ย
บ่แม่นพี่น้องอะเนาะมันเป็นชนเผ่าบุรู
น้องลอย
ซาบดู
แม่นบ่น้องลอย
แม่
เออ
ไปซาบรู
สาบารู
ไปซาบรู
ภาษาลาวเทิงคำบอกง่ายๆคือบ้านเฮาก็
อืม <laughs>
เราสูงเนาะ
อืม ลาวเทิงบ่แม่นลาวสูง
เราเราสาเรา เราถึง
บ่นงยาพอทายแล้วบ่
ถ่ายไผ
บ่คอยถามบ่นง
จักแล้วเราบ่ได้มาบ่มัน
บ่ บ่เห็น
อืมเจ้าให้แล้วบ่
บ่
เจ้าถามเอื้อยเจ้าอยู่บ่เมื่อวานนี่
คอยถามอยู่
ถามแล้วว่าในไหนเอื้อยเจ้าว่าในไหนเอา
บ่ได้เว้าอะไรความบ่ได้หายมันเว้า
เอื้อยเจ้าว่านะ
ดู
เออ เจ้าเจ้าเจ้า
อ่า
เจ้าถามว่าเป็นหยังคือว่าบ่นุ่งที่บ่
โดยว่าคือบ่น้องหายก็เห็นทางโทรศัพท์คิดบ่จอย
เออ
ให้แล้วบ่มีเงินมีคำสิหายคอมันเนาะ
มาตะเดือดแล้วนางโดย
เงินคำบ่มีไปละล่ะไผสินั่งเผาอยู่หั่นโอ้ยคอเดี๋ยวบ่ได้พังมานั่งเผาเจ้าเด้อ
อ่า อืม โอ้โห
เอ้ยจะว่าบ่เนี่ยนะ
เด้อ
เดือดอะดีอันนี้เนาะ
ไผสิดุนั่งพายหั่นโอ้ยไปถ่ายเอาสามเทื่อสี่เทื่อคิดหลายๆแล้วเงินนั่น
อืม โอ้ หลังแห้งนะเอื้อยเจ้านี่เนาะ
ดู
แบบอยากให้ถ่ายแบบ
มันเว้าหึงเคาะได้เงินได้บ่ได้เงินเนี่ยบ่ถ่ายได้ยา
อืม
บ่ถ่ายได้ยาโลด
มื้อนี้บ่จอยต้องบุกถึงบ้านแน่เหมือนเนาะ
ข่อยบ่มีเงินเราก็สิให้ข่อยอยู่บ่นี่
เป็นเนี่ย
จักแล้วคอยดูฮู้ได้ตอนนั้นได้
บ่ให้บ่
เอื้อยคอยไปบ้านพูนบ้านน้องเบน
บ่
แม่น
ชายโลบ่เอ่ยเจ้ากะ
แม่
โลไปอีกแล้ว
เลาะไปอีก
บ่
เจ้าคือบ่เราคือเอ้ยจ้ะ
บ่
ให้ผัวโลผู้เดียวพ่อเจ้าเนาะ
พอแล้ว คอยเอาลูก
อืม
เราคือเอ้ยยันเป็นวินบ่กินแล้วบ่กินยามาเนี่ย
อืม กินเลย
กินได้ยามื้อนี้นะ
คอยกินแต่เช้าพูน กินกินข้าวแล้วกินยา
แค่อะไรกินยา ยันวะ อย่ามัน เกิดเหตุฉุกเฉินอีก
บ่
โชคคำว่าบ่กินยาเกิด เกิดเหตุฉุกเฉินนะบ่ลาวมาบ่มื้อ
บ่บ่ได้มามื้ออื่นต้องมา
แล้วบอกเจ้าแล้ว
บอกแล้ว
เออ
อืม เมื่อวานนี้เรามาบ่
มา
อืม
เจ้าคือบ่มาเมื่อวานจ้ะ
ข่อยคาเวียกเนาะ
มา มาเวียงเดี๋ยวบ่เห็นช่วยหมอ
เออคาเวียกคือกัน ใหญ่มากคุมือบ่ฉายเจ้นว่าเจ้าขี้ข้านนั่งนำเนาะ มาบ่มีหยังให้เนาะ
อืม เจ้าบ่ให้บ่ฉัน
บ่
อย่าบ่ให้
เอื้อยคอยให้ได้บ่มีเงินมีคำนั่งซื่อๆได้
เอื้อยจะเว้านะ
เออ นั่งซื่อๆคอยหายได้บ่มีเงินมีคำ
แม่นบ่เราว่าเราอย่าเว้าแล้วแม่นบ่
มันมันหายบ่นงหั่น
ผู้อื่นเด้
บ่นงบ่เห็นบ่เห็นมาเลยมันเว้ามันเว้าจะคอยบ่เห็นมาใส่หมอย <laughs> ดีเอ้ยเอื้อยคอยเว้าดีเอ้ยบ่มา
เอื้อยจะเว้านะ
<laughs>
บ้ามื้อนี้ต้องไปเคลียร์ ไปเคลียร์ประเด็นเอื้อยนั่งดอยเด้อบัด
พาน้องลอยนี่แหละไป
ไปบ่
ไปไส
ไปบ่
ไปเคลียร์เอื้อเจ้าแล้ว
บ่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 ไปบ่ไป
เป็นหยัง
ข้อยอยู่อยู่เฮือนน่ะแล้ว
ยันผัวมาแล้วบ่เห็นบ่
บ่ข้อยบ่ได้ไป
ไปเลยนอนอยู่พุ่นเลยเด้เขาบ่ได้มาส่งเลย
บ่บ่บ่ ข้อยบ่อยากไป ข้อยขี้คร้านไป
ขี้คร้าน
อืม
เอาแล้วย่างเอานะมันจะได้ให้ขี่รถนำ
เฮ้ยขี่รถไปบ่วะ
ให้ ให้ย่างเนาะบุญมี
ย่างลัดทุ่งนี่ไป
โอ้ย
เอื้อยเอื้อยจะย่างลัดมาทางไหนคือว่าย่างมา
นี่ฮอดพู
นี่
ฮอดเฮือน แม่พอเสริม
โอ้มาทางอันบ้านสามหลังพุ
มาทางนั้น
แม่น
อืม มาเราก็เนาะจักโมงเรามาฮอดวาน
สองโมง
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 เว้าไปชื่อนะนี่คนมาจากโมง
สองโมงปลายเจ็ดแปดโมงนะ
ไม่ใช่สองโมงปลายเจ็ดแปดโมง ว้าย
คนมาจากหยังเนี่ยเว้าไปชื่อเนาะ
น้องหลอยเนาะ
คนเว้าไปเรื่อยๆนี่เนาะบุญมี
บ่ไปเลยๆนะ บุญมี
อ่ะไปนะแม่ไปอ่ะ เจ้าหน่อยคานตกหัวคันไดเนี่ยว้ายลูกข่อยตกหัวคันไดจะบายแล้วนี่
ให้มาเวียงเมื่อบ่
บ่เลยพอสิหายเว้ยว่าไปทุกทิพย์ทุเรนคอยหายเจ้าได้เวนี่ได้
อะไร
โอ้นางลอยเดือด
ฮะ
ให้เรื่องไหนนี่แกบ่ให้บ่เวียงเอามือ
เดือดซะแล้ว
ว่าไปทุกทิพย์ทุเรนขลำพาชิว่า
ขลำเรื่องไหนเนี่ยนะ
ผัวคอยแห่ง มามาให้ได้
อืม
มาถ่าย
เจ้าเจ้าอันเจ้าถามเอื้อยเจ้าอยู่บ่ว่าผัวข่อยอยากได้ลูกเจ้าเจ้าถามอยู่บ่
พวก
ถามแล้วมันบ่ให้
อ่านเขาเว้าอยู่อย่าไปเว้าไปตัวที่เราเรากับแพงคือกันลูกเรา
มันบ่ให้ บ่ให้บ่ให้มันเว้า
อืม แล้ว
มันเว้าแล้วแห่งเว้านงมานี่คอยโอ้ยคอยขี้ขลาด
เอาแล้ว
ขี้คร้านสิปาก <laughs> บ่มีหยัง
เอาแล้ว
มีหยังแค่นี้คือบ่ลาวหันมีข้าวบ่ข้าวกิน
อยากให้แต่บ่เล่าวทายบ่
หากิน <laughs> แบบนั้นแหละ
เออเจ้าก็อยากให้แต่บ่เล่าวทายบ่เจ้าก็
บ่
ฮะ
บ
เว้าคักแล้วนะเว้าความในใจออกมาแล้วนะเดี๋ยวนี้น่ะ
่ <laughs> เอาแล้วข้อยบ่ได้เว้าเด้อ
บ่เว้าคักๆแล้วนะเนาะบ่จอยเนาะ
เว้าทั่วเทพทั่วเรนนั่นโอ้ย
คำว่าอยากให้แต่บ่เล่าวทายก็จะให้แต่บ่เล่าวทาย เว้าออกมาตรงๆแล้วนะเอา
น้องลอยปาก
ว่า
เออ
บ่ได้บาดนี้
เออบอกออกมาเลยเปิดเผยความในใจเลยมีหยังปิดบังมีหยังเอา
ข้อยบ่ได้เว้า ข้อยบ่ได้เว้าเด้อ
อืมผัวเจ้าได้สะเว้าอยู่บ่
บ่บ่ได้เว้า
<laughs>
ผัวจะไปใช้ผัวจังนะ
เอามาไปเกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวเฉย
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาแน่หมออยู่คนตายพุ่น
เกี่ยวข้าวอยู่คนตายพวก
<laughs> อยู่หน้าใต้ไปเกี่ยวเขาแน่ข้อยเว้า
อืม
ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย
บ่มอนงคือไปวันฉลิบ่
บ้านสิริ
โด
บ้านเอ้ยเจ้ามันบ่
แม่
บ้านนางแดงมันบ่
แม่
มื้อนี้
เห็นเห็นบ่ทางนั้น
อย่างว่าแล้วคือบ่ทัน
ว่าอยู่เฮือนอยู่เฮือนเห็นบ่
ไปจักเนาะมาจอย
อืมเราเห็นแล้วอืม
ได้ยังกินมื้อนี้ตอนเช้ามื้อนี้
ใช่
เจ้า
กินปลาแล้ว
รูปแต่เฮาเฮาลายดีบ่
ไปผมล้น
ผมร่นใช้ข่อยคือเห็นผมจับผมออกมาจากเช็ด
นี่เด้เห็นดอก
อ๋อหล่นลายดีนี่มันจะย่านเอาเด้เนาะบุญมี
เห็น ที่
จับเลยลดลด
ล้นโลด
แทงหัวโลดลดนั้นน้องลอย
โอ้ยบ่เลยเอาไว้อย่างนั้นแหละมื้อเช้านี้เอาลูกแน่พอฮอดผักแน่
ใช่ว่าสิซักเครื่องชุดแต่พุ่นชุดพี่น่ะ
<laughs> ลูกคอยบ่อยู่เลยเขาย้า
อ่านอย่าเว้าไปก่อนคำยังบ่เฮ็ดฮะ
<laughs> ลูกคอยยังบ่อยู่นะมื้ออื่นก็สิซัก
เบ้าตัว
ก็สิฮอดพุ่นลักพุ่นเลย
เบ้าไปได้เลย
คือบอกให้ผัวอยู่ก่อนอย่าง
โอ้ยผัวแห่งกันเตาอยากไปนี่
ไปก็แต่เลิกคุณบ่ผัวเจ้าน่ะ
อยากไป ไปดิดึกแล้ว
เออข้าวได้ได้กินนะบ่ยังไป
บ่ได้กินเลยไปเลยตอนนี้นะ
ไปกินอยู่ทั้งหน้าเลย
แม่
อืม
ไปเลย เดี๋ยวเอาน้องบุญมีมึงอ่ะ
บ่
เจ้าก็นั่งทาผัวเจ้า
หือ
คำผัวเจ้ามาถามหาบ่เห็นนี่เจ้าเช็ดในไรเอาคำว่า
โอ้ยผัวคอยหายโลด
ให้เจ้านะ
อืม
แม่นบ่
มันหายโลด
อืม
เจ้าก็ว่าจักไปทางไหนบ่ฮู้จักเจ้าก็ว่า
ข้อยป้าไปเฮือนโดดข้อยไปนั่งเล่นอยู่เฮือนช่างโดดบ่เห็นสิดอก
อืมบ่บ่
ฮะ
บ่ข้อยบ่หาย
คนนี้ไอ้เกิงเดือดเนาะ
อืม
เดือดอย่างหนักเลยนะเนาะ
หนักๆเลยบ่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี้ไปโลด
เออแม่นแล้วสั่งให้ไปตามหาเลย
ตาหาเลย
ไปเลยไปตามหาเลยเราสิว่าได้เนาะ
เด้อ
อยู่ทางไหนสิว่าได้เนาะ
<laughs>
เจ้าก็สิไปบ่
โอ้เกาแต่เฮานางลอยนี่ป๊าด
ไปคือกันหมด ใบผมหล่นลายหลายพอ ทั่วคอยวีมื้อเช้านี้ก็เลยซ้ำนี้ พูน
อืม อ๋อดึงออกเป็นจุบเป็นจุบบ่ดีนี่
อืม
เราก็เรียกแท้อันนี้
ดึงออกเป็นโตเป็นโตรถน้องลอยเหรอ
มาบัดหน้ายันบ่มีผมอยู่บัดหน้านี่หัวโลนกกบัดหน้า ไปดึงออกดีๆหน่อยเนาะ
แทงหัวโลนตี
อ๋อถิ่มไปตัวที่อีกบานนี่
เออ พี่จะไปทิมไปเถอะที
เอฟ ซี จะให้เพิ่น นางลอยนี่ เฮ็ดแล้วเฮ็ดเฮ็ดแล้วเฮ็ดนางลอยเอ้ยเฮ็ดไปทั่วที่ สร้างสีสันให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบเพิ่นหัวพี่น้องไงเนาะ
อืม
อ่าเพิ่นพอได้เบิ่งได้ชม
อย่าเฮ็ดบ่าวจ้อย